สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายจิ๋วสิพาไปเปิดเตาถ่านเนาะค่ะหลังจากที่น้องชายเราเฮ็ดปั้นเตาถ่านไว้แต่ว่ายังบ่เปิดเนาะค่ะเนาะอ่ายายจิ๋วก็อยากพามาย้อนเบิ่งว่าเราเฮ็ดหยังไว้แหน่เนาะค่ะเนาะหลังจากที่เราไปตัดฟืนมาแล้วแล้วก็มาเฮ็ดอ่าเตาถ่านเนาะอ่า เอาฟืนเรียงใส่เนาะพี่น้องเนาะเป็นอ่ากลมๆเนาะค่ะเนาะเป็น เบิ่งแล้วเป็นกลมๆเนาะค่ะเนาะโครงสร้างที่นี่ก็ ผสมขี้ดินกับไอ้ อ่าฟางเนาะค่ะ ส่วนผสมมันเนาะ อ่าพี่อ้ายกับน้องเมียซอยกันเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามัน มันเอ่อมันต้องใส่มันต้องเฮ็ดซอยกันสองคนค่ะมันงานหนักเนาะค่ะบ่ได้ปั้นมือเดียวเด้ค่ะปั้นหลายมืออยู่ค่ะเนี่ย อ่าใช้เวลาปั้นหลายมืออยู่เนาะค่ะเนาะ ผสมแล้วก็พากันเอามาขึ้นพี่น้อง เอามาขึ้นขึ้นรูปเนาะเราสิเฮ็ดหนาจักหน่อยเตานี่พี่น้องเราอยากทดลองเบิ่งนะคะ อืมเพราะว่าเตาไอ้ เตาอยู่ทุ่งอยู่นาน่ะก็มีอยู่ค่ะอันนี้อยู่หลังบ้านเนาะเราก็เลยสิเฮ็ดหนาเป็นพิเศษจักหน่อยค่ะ หลังจากที่เราขึ้นแล้วแล้วเนาะ ขึ้นแล้วแล้วแล้วก็ ปิดหัว อ่าปิดหัวขั้นตอนสุดท้ายนี่ตอนนี้ยังเป็นงานหยาบอยู่ อ่าต่อไปแล้วก็เอาขี้ดินขาวๆนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะเราเอามาอ่าลูบๆให้มันเป็นเรียบๆเนาะขั้นตอนนี้หลังจากนั้นก็ ถึงเวลาจุดไฟเนาะจุดไฟหน้าเตาเนาะพี่น้องจ้ะจุดไฟแล้วเราก็เที่ยวเที่ยวจูเนาะอันนี้เราก็เบิ่งสังเกตเบิ่งควันมันออกนะพี่น้องเห็นบ่นี่ออกแปวเนาะค่ะเนาะ อืมออกแปวพอแล้วแล้วบัดนี้เราก็คิดว่ามันพอแล้วอ่าไฟมันติดแล้วเนาะแล้วก็ปิดค่ะ อืมปิดปิดทั้งหน้า ปิดทั้งแปว สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย อ่าสมควรแก่เวลาแล้วมื้อนี้พี่น้อง พามาเบิ่งการเปิด เตาถ่าน เปิดเบิ่งว่ามันไหม้บ่ อัดเปลว อัดเปลวอัดหูแล้วพี่น้องก่อนสิเปิด ค้ำเบิ่งว่ามันเย็น ถิ่มเวลาไว้หลายมื้อเติบอยู่พี่น้องว่ามันเย็น เราก็มาเปิดพี่น้อง มาลุ้นมาลุ้นพี่น้องมาลุ้นนำกัน ลุ้นนำกันเป็นตา เฮ็ดต่อบ่ ไม่ดีซ้ำใด เอาพี่น้องงัดเบิ่งมานี่ ไอ้ยา มันใหม่บ่ฮอดพี่พี่น้อง ไหม้บ่ไหม้ก็เอาแล้ว พี่น้องได้เปิดละ โอ้ไหม้บ่หมดแต่แต่ทั้งหน้ามันซื่อๆพี่น้อง ทั้งในอาจจะสวยงามก็ได้ อันนี้เป็นปากประตูเขา เป็นไปบ่ได้ที่สิไหม้หมดเนาะพี่น้องเนาะ การเผาถ่านนี่เป็นจิละพี่น้องเอ้ยถ้าหมู่เจ้าได้ซื้อเพิ่นนี่อย่าจมว่าแพง เป็นสิล่ะนี่ยามเฮาเผา เพื่อสิได้เงินได้คำเพิ่นได้พี่น้อง อย่าเอามาเบิ่งว่ามันเป็นมันอันนี้ดีบ่ หรือว่ามันเป็นแทงซื่อๆหรือจั่งใด
ลูกสั่นมาอยู่นี่หว่า
เอาเก็บออกมาแล้วพี่น้องมาให้มาทดสอบ ทดสอบทดสอบ เตาไหมพี่น้องลองเตาไหม นี่เขาเอิ้นสนพี่น้องเผาแล้วเหลือสน ทั้งกลางอาจจะไหม้ นี่อันนี้ซุ่ม ซุ่มยอดเตาพี่น้องผัดผัดไหม้ดี ไหม้เต็มที่นี่ซุ่มซุ่มอยู่ทางกลางนะซุ่มอยู่ทางยอดมันน่ะ แต่ซุ่มอยู่ทางขอกๆจังซี่ กลมๆไปจังซี่ สิบ่ค่อยไหม้ แต่ว่าเราเปิดออกมาเราก็จำไว้พี่น้องว่าเขาเป็นจั่งใด บัดนี้เที่ยวหน้านี่ ก็คือเราสิแก้ หาวิธีแก้เนาะว่าเฮ็ดจั่งใดไฟนี่จั่งสิค่อยสิไหลมาข้างเตาพี่น้อง เพราะว่าสันนิษฐานเบิ่งนี่อันนี้มันสิขึ้นได้เทิงแม่นบ่พี่น้อง อืมมันสิขึ้นเทิงลามขึ้นเทิงเฮ็ดให้มันไหม้ขึ้นเทิงนะพี่น้อง ก็ก็เบิ่งเบิ่งไปค่ะว่ามันมันเป็นเถ้าบ่แต่ว่ายังยังบ่พ้อเถ้าตอนนี้ พี่น้องการปั้นเตานี่ก็ได้สังเกตเด้บัดนี้ เลาว่าเนาะ เลาว่าอั่น รูเตามันบ่ดูดน่ะพี่น้องดูดดูดนี่หมายถึงดูดออกซิเจนเข้ามาเฮ็ดให้ เฮ็ดให้เตาเราเผา เผาไหม้คือว่าเป็นควันหลายๆอะนะเป็นควันทั่งออกทั่งออกนี่พี่น้องตรงนี้เราต้องได้แก้ไขตรงนี้รูทางในแหม รูแบบว่าอันนี้มันเป็นเป็นฟืนแม่นบ่ รูแบบว่าเราเอาดังไฟเข้าไปนะ ตรงนั้นมันน้อยเราว่าตรงนั้น เราต้องเจาะปล่องใหญ่กว่านี้เออนี่ล่ะค่ะคือการ การเราปั้นเตานี่เราก็สังเกตบ่แม่นว่าเราเฮ็ดแล้วมันสิดีหมด เราก็ต้องรู้จุดบกพร่องว่า มันออกมาแบบนี้มันเป็นแบบใดเอ่อเตามันออกมาแบบนี้มันไหม้แบบนี้ เฮาต้องแก้ไขหม้องใดพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิได้ดีไปเลย
ไม่เขายังดึงโคโลอยู่เนาะ
น่ะเห็นบ่เพราะว่าอาชีพเผาถ่านนี่ก็ต้อง มันก็มีความอันนี้อยู่มีความ คือว่าเว้าง่ายๆคือว่ามันมันบ่เป๊ะนะพี่น้อง อืม ต้องต้องได้แก้ค่ะ แก้จนว่าเตานี่มันนิ่งเนาะ ถ้าเฮาแบบว่าเฮาเผาขายพี่น้องถ้าเฮาสิไปเอา ถ้าเฮาไปเอาเตาแบบปี๊บน้ำมันสองร้อยลิตรนี่คือมันบ่คุ้ม อ่ะ ที่ดีที่สุดเนี่ยคือ เตานี่ล่ะพี่น้องเตาเตาดิน เตาปั้นจากดิน เตาปี๊บน้ำมันสองร้อยลิตรนี่เหมาะที่สิแบบว่าเฮาเฮ็ดใช้ในบ้านเนาะ ถังหนึ่งก็บ่แม่นถูกเด้พี่น้องเออบ่แม่นห้าร้อยแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ยายจิ๋วเคยซื้อแต่โดนแล้วแหมสี่ร้อยกว่าบาท เฮาเผาแล้วแล้วบัดนี้พูดถึงข้อด้อยของถังน้ำมันสองร้อยลิตรเนาะ ไอ้สังกะสีน่ะเขาถูกไฟแม่นบ่มันสิเฮ็ดให้แบบว่ามันผุมันก่อนน่ะพี่น้อง ไอ้การใช้งานมันน้อยลงจั่งซี้นะเฮาสิมาเผาแบบเผาขายเผาหยังจั่งซี้ มันมันมันบ่ได้พี่น้องมันคือตรงนั้นมันสิชำรุดไปเลยอันนี้ดินนี่คือว่าเฮาโปะไปเรื่อยๆโปะไปเรื่อยๆเด้อ่าจ้ะเป็นแบบนี้แต่ว่า มันมีปัญหาหยังคือเฮาแก้เอา มีทุกอย่างพี่น้องการเผาเผาถ่านเนี่ย มีปัญหาทุกอย่างค่ะ แต่ว่ามีทางแก้ บ่หาทางแก้ได้จั่งใดพี่น้องพู้นน่ะฟืนกองอยู่ พันได้แล้วอยู่พี่น้อง ปรับไปเรื่อยๆ เบิดฟืน เหี่ยเตาถ่านก็บ่แม่นน้อยเด้พี่น้องบ่แม่นเผาซื่อๆเด้ถ่านนี่ เจ้าเบิ่ง บ่แพงดอกเนาะเวลาเพิ่นเอาไปขายนี่สอบปุ๋ยละร้อยกว่าบาทนี่ล่ะ อยู่นาก็ปั้นไว้เด้พี่น้องเราก็ปั้นไว้อืม อยู่นาก็ปั้นไว้ อันนี้อันนี้อยู่หลังบ้าน อืม อยู่หลังบ้านเนาะมีซุหม่องอะล่ะพี่น้องไม้ใกล้หม่องใดเฮาก็แก่มาหม่องนั้น อยู่บ้านเวลาเฮาอยู่บ้านเฮาเฮ็ดเวียกบ้านเฮาก็ เฝ้าเอา เวลาไปนาก็ไปเฝ้าอยู่นามีคนหนึ่งนอนนาแล้วก็เฝ้าให้กัน นี่พี่น้อง มันมันต้องเฮ็ดไว้ซุหม่องเนาะเตาถ่านเนี่ย นี่มันก็ดีอยู่เด้อนี่พี่น้องเห็นบ่นี่งามคือหยังนี่เห็นบ่ก่อนนี่ ลักษณะช่วงกลางกลางกลางเตาเนี่ยมันสิดีสิงาม แต่ว่าขอบขอบเนี่ยแก้ไขแสดงว่าไฟมันไปบ่ฮอดเว้า เว้าง่ายๆคือแบบมันเป็นวงกลมแม่นบ่ไฟมันบ่ออกข้างพี่น้อง ไฟมันพุ่งไปทางหน้าอย่างเดียว แต่ว่ายายจิ๋วก็สังเกตเบิ่งอยู่ ยายจิ๋วมาเบิ่งแปลวมันเนี่ย เพราะว่าพ่อบ้านยายจิ๋วเราเคยเผาเนาะ ไฟนี่มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง มันสิทังอยู่คือจั่งเฮาต้มน้ำเดือดเดือดนี่พี่น้องยามมันติดนี่ ต้มน้ำกาเดือดเดือดนี่มันสิพุ่งพุ่งจวดจวดเลยเด้คืออาลาดินเลย พุ่งที่แรกควนขาวมันบ่ควนขาวที่เฮาเห็นคือควน อันคือควนอันเพิ่นสูบยานี่ล่ะบัดนี้ ถ้ามันติดแห้งๆมันสิค่อยจางออกจางแต่ว่าพุ่งเด้ พุ่งปืดปืดปืดอยู่ประมาณ ข้อยเห็นเราเฮ็ดสี่ห้ามื้อพู้นเด้พี่น้องอืม ปล่อยให้มันแบบว่ามาค้ำเบิ่งมันสิร้อนแบบ แบบเฮาวางมือลงไปนี่ วางมือลงไปนี่คือเออเลยหั้นนะคือร้อนอีหลี ไอ้รอบๆเตานี่ก็ร้อนเทิงเตานี่ก็ร้อนอุณหภูมินี่ความร้อนมันสิเท่ากันหมดในเตานี่ถ้า ถ้ามันไหม้หมดเด้อนี่เออเพราะว่าพ่อบ้านยายจิ๋วเราเว้าสู่ฟังเราเคยเฮ็ดโดนแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เฮาเทิงบ่มีฟืนเฮาเทิงบ่มีอิหยังก็ เครื่องมือที่สิไปเฮ็ดน่ะนะถ้าใช้แต่มือตัดไหลอิหยังสิใช้เลื่อย ไอ้ อันนี้บ่มีผู้ช่วยมันก็ ลำบากเนาะเราก็เลย คนบ่พร้อมอะพี่น้องเราก็เลยเซาเฮ็ด อืม อันนี้อันนี้น้องชายเนาะเราเฮ็ดจ้ะเราเฮ็ดเราก็เคยเฮ็ดคือกัน เอาพี่น้องจะเบิ่งดูอาชีพคนเผาถ่านลำบากบ่หั่นพู้นน่ะเราเอาหน้าเราเข้าไปในเตาถ่านพู้นน่ะ เอาเบิ่งเบิ่งพี่น้องบัดนี้ ลำบากอยู่เด้ บางเทื่อพี่น้องเฮาเฮ็ดเตานี่ขนาดหูแปวเนาะน่ะหูออกซิเจนน่ะพี่น้องเห็นบ่น่ะหูแปวน้อยๆนั่นน่ะ ก็เฮ็ดสร้างปัญหาได้คือกันนี่พี่น้องต้องปรับเปลี่ยนหูแปวหลายอย่างอยู่พี่น้องปัจจัยนี่ เอา พี่น้อง เรากำลัง ขนไม้ออกมาจากหูไฟเราสิซ่อมหูไฟว่าซั่น เฮ็ดหูไฟก่อนพี่น้องบัดนี้ เอาเอามองหูไฟแล้วบัดนี้เราสิไปขยายหูไฟ แต่ว่าเทิงๆมันเนาะพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งมันไหม้เนาะมันไหม้ฮอดประมาณครึ่งหนึ่งนี่ล่ะ แต่ว่างามอยู่เด้พี่น้องนี่ มันไหม้ฮอดครึ่งหนึ่ง ถ้าไฟมันแบบว่า มันสิไหม้ต่ออยู่นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ สิแม่น ปัญหาก็คือหูไฟนี่แหละพี่น้อง ถ้าไฟมันติดมันอิหยังเข้านี่เนาะมันก็สิเป็นแบบว่า ไหม้ต่อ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 กันไปเลย เอาค่ะ แล้วก็สิแก้ไขตรงหูไฟนี่แหละพี่น้อง ว่ามันเป็นจังได
มันก็เป็นทานนี่แหละเนาะไม้ตาล
อืม นี่ แก้เบิ่งพี่น้องนี่ละการทำงานพี่น้องบ่ได้ สะดวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ภาพรวมนี่ยายจิ๋วให้ ที่เราเฮ็ดนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกหกสิบนี่คือเราต้องแก้ไขพี่น้องนี่นี่ละคือเรากำลังแก้ไขอยู่พี่น้อง ตัวไม้ตาลนั่นเราว่าเราสิ เอามาเผาใหม่ซื่อๆเนาะบ่ได้หวังว่าสิเป็นเป็นก้อนถ่านเนี่ย นี่เพราะว่าเรามี หัวตาลอยู่เอาจ้าเอามือนี่พามาเบิ่งซ้ำนี่แหละจ้าเดี๋ยวเราสิ แก้ไขงานของเราก่อน อ่าเจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ อืมเฮ็ดไปพี่น้อง แก้กันไป เอาถ่านดีตัวละพี่น้องดู
เป็นท่านเรือเนาะ เป็นท่านเรือไม้ตาล
โอ้ เป็นถ่านเป็นถ่านพี่น้องเบิ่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 ง มาให้เบิ่งนี่งามอยู่เลยนี่ โอ้ เป็นถ่านอยู่พี่น้อง เอาจ้าขอบคุณเด้อที่ติดตามจ้า สวัสดีค่ะ